อุปสรรคและความพ่ายแพ้ ไม่เคยทำให้นักสู้ ยอมพ่ายแพ้ได้ เพราะนักสู้ที่แท้จริง แม้จะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็จะสู้ต่อไป จนกว่าจะประสบชัยชนะ นักปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ที่ผ่านมา บางท่านอาจจะยังไม่สมหวัง กับผลการปฏิบัติธรรม ก็ให้สวมหัวใจของนักสู้ ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ความไม่สมหวังนั้นจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ให้หมั่นทำความเพียร ทำใจหยุดใจนิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ ในไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงพระธรรมกายภายใน มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแน่นอน พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ ในปฐมมรณสติ สูตรว่า ภิกษุใด เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราพึงมีชีวิตอยู่ได้ ชั่วขณะ ที่เคี้ยวข้าวคำหนึ่งกลืนกิน หรือ เราพึงมีชีวิตอยู่ได้ชั่วขณะ ที่หายใจเข้า แล้วหายใจออก หรือหายใจออก แล้วหายใจเข้า เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญมรณานุสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย แรงกล้า ความตาย เป็นเรื่องปกติธรรมดา สำหรับทุกๆชีวิต ทุกคนที่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นคนโง่หรือฉลาด เป็นเศรษฐีหรือยาจก ต่างก็มีสิ่งหนึ่งที่เสมอเหมือนกันหมด ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ นั่นก็คือความตายนั่นเอง ไม่เพียงแต่บนโลกมนุษย์นี้เท่านั้น ที่จะต้องเผชิญหน้ากับพญามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่ แม้ชาวสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ที่เสวยทิพยสมบัติ หรือพรหมผู้วิเศษ ที่เสวยสุขด้วยฌานสมาบัติ ในพรหมโลกก็ตาม สุดท้ายก็ต้องจุติเหมือนกันหมด มีเพียงพระนิพพานเท่านั้น ที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้น ความตายจึงเป็นสิ่ง ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้นะจ๊ะ คือ เราจะเลือกตายแบบไหน แต่ที่แน่ๆเราจะต้องตายด้วยความมั่นใจ และมีชัยชนะ เมื่อ เรายังไม่หมดกิเลส เข้าสู่พระนิพพาน เราก็ต้องไปพักที่ดุสิตบุรี เสวยทิพยสมบัติอยู่ตรงนั้น เมื่อถึงเวลา เราก็ลงมาสร้างบารมีกันต่อ ความตายของมนุษย์ มีอยู่3ประเภทด้วยกัน คือ ตายหลังตาย ตายขณะตาย และตายก่อนตาย ตายหลังตายก็คือ ขณะตายนั้นน่ะไม่มีสติ หรือไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน เสียชีวิตกระทันหันอย่างนี้เป็นต้น กว่าจะรู้ตัวว่า ตนเองเสียชีวิตแล้ว ก็3 วันบ้าง 7 วันบ้าง หรือเกินไปกว่านั้นก็มี ต้องไปเป็นกายสัมภเวสี ที่ล่องลอยไปมา จะทักทายใครก็ไม่มีใครรู้เรื่อง เพราะอยู่กันคนละภพภูมิ ตายขณะตาย คือในขณะเสียชีวิตนั้น มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวตลอดเวลา ว่าขณะนี้ตนเอง กำลังหมดบุญ หรือหมดอายุขัยแล้ว ก็พยายามประคับประคองสติ ให้ระลึกถึงบุญกุศลต่างๆที่ได้สั่งสมเอาไว้ คนที่ตายในลักษณะนี้นะ มีทั้งไปสบายและก็ไปอบาย ซึ่งก็แล้วแต่บุญบาป ที่ทำเอาไว้ เป็นเครื่องชักนำไปสู่ปรโลก ประเภทสุดท้ายคือพวกตายก่อนตาย ประเภทนี้ ต้องมีการเตรียมพร้อมมาอย่างดี ฝึกซ้อมมาอย่างดี เหมือนทหารที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสมยุทโธปกรณ์ หรือหมั่นฝึกซ้อมรบอยู่ เป็นประจำไม่ได้ขาด เมื่อถึงคราวต้องออกทำศึกสงคราม ก็จะได้รับชัยชนะ ในสงครามเสมอ ในสมรภูมิของชีวิตก็เช่นกัน เราต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่เสมอ โดยการสั่งสมบุญกุศล เอาไว้ให้มาก ทำความดีกันอย่างต่อเนื่อง จนตลอดชีวิต ยิ่งถ้าหาก เข้าถึงพระธรรมกายภายใน มีพระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่ง เราก็สามารถ อาศัยธรรมจักขุ ของพระธรรมกาย ไปกำหนดรู้การหมดอายุไข ของตัวเราได้ เหมือนผู้รู้ทั้งหลาย ที่กำหนดรู้วันละสังขารของตัวท่านเอง เมื่อมรณะภัยมาถึง ก็ไม่ได้หวั่นไหว เพราะเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอริยสาวกทั้งหลาย ที่รู้วันดับขันธ์ของท่านเองด้วยญาณทัศนะ ว่าจะดับขันธ์วันไหน ผู้ที่ตายก่อนตาย จะมีลักษณะ อย่างนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอนให้พระภิกษุ เจริญมรณานุสติอยู่เนืองๆจะได้ไม่ประมาทในชีวิต และรีบบำเพ็ญสมณธรรม ทรงถามภิกษุสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณานุสติ ที่ภิกษุเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เธอทั้งหลายเจริญมรณานุสติกันเป็นประจำหรือเปล่า ภิกษุรูปแรกทูลว่า ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติเป็นประจำ ข้าพระองค์คิดอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ได้ตลอดวันหนึ่ง เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มาก ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้พระเจ้าค่ะ ภิกษุอีกรูปหนึ่งทูลว่า ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ ชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่ง เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ อีกรูปหนึ่งก็ได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ ชั่วขณะที่เคี้ยวคำข้าว สี่คำกลืนกิน เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มาก อีกรูปหนึ่งกราบทูลว่า แม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ชั่วขณะ ที่เคี้ยวข้าวคำหนึ่ง กลืนกิน เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ ภิกษุรูปถัดไปทูลว่า แม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วขณะที่หายใจเข้า แล้วหายใจออก หรือหายใจออก แล้วหายใจเข้า เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ เมื่อภิกษุแต่ละรูป กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ย่อมเจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ได้ ตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่ง เราพึงเป็นอยู่ได้ ตลอดวันหนึ่ง เราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่ง และเราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วขณะที่เคี้ยวคำข้าว สี่คำกลืนกิน เราพึงมนสิการคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้ เรากล่าวว่า ยังเป็นผู้ประมาทอยู่ เจริญมรณานุสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายช้า ส่วนภิกษุใด เจริญมรณานุสติอย่างนี้ว่า เราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วขณะที่เคี้ยวข้าวคำหนึ่งกลืนกิน หรือเราพึงเป็นอยู่ได้ ชั่วขณะที่หายใจเข้า แล้วหายใจออก หรือหายใจออก แล้วหายใจเข้า เราพึงมนสิการคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราพึงกระทำกิจให้มากหนอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้ เรากล่าวว่า เป็นผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญมรณานุสติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย แรงกล้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย จักเป็นผู้ไม่ประมาท จักเจริญมรณานุสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย อย่างแรงกล้า จากพระดำรัสนี้นะ ทำให้เราได้ทราบว่า บางครั้ง เราเองก็ยังได้ชื่อว่า เป็นผู้ประมาทอยู่ ยังสนุกสนานเพลิดเพลิน กับสิ่งที่ไร้สาระ ใครเป็นอย่างนี้ก็แก้ไขเสียนะจ๊ะ ตอนนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ ยังแข็งแรง ความทรงจำยังดีอยู่ ให้เร่งรีบทำความดี สั่งสมบุญบารมี ติดตัวของเราไปให้ได้มากที่สุด เพื่อแข่งกับเวลาของชีวิต ที่เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั้น พระพุทธองค์จะตรัสเตือนพุทธบริษัทเสมอๆ ไม่ให้ประมาท ในการทำความเพียร ภายหลังจากให้โอวาทแล้วก็แนะนำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ โน่นเรือนว่าง โน่นล้อมฟาง เธอทั้งหลายจงประกอบความเพียร อย่าได้ประมาทกัน อย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเลย ดังนั้น ก็ให้เราหมั่นฝึกใจ ให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ ให้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่เข้าถึงเป็นไม่ยอม เมื่อทำได้อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้ไม่ประมาทอย่างแท้จริงนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี